สวัสดีครับ โนเกียนะครับก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของค่ายนะครับมีชื่อว่า Nokia เจ็ด ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนในระดับกลางนะครับแต่ราคาเกินคุ้มนะครับ โดย Nokia เจ็ด นะครับจะโชว์จุดเด่นในเรื่องดีไซน์นะครับที่มีความพรีเมียม ใช้วัสดุโลหะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะครอบทับด้วยกระจกนะครับ Corning Gorilla Glass แบบสามมิติทำให้ตัวเครื่องมีความเงานะครับมีความสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสเปคของ Nokia เจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง Nokia เจ็ด นะครับจะใช้ ซี พี ยู เป็น Qualcomm Snapdragon หกสามศูนย์ RAM จะมีอยู่ สอง ขนาดนะครับก็คือขนาด สี่กิกะไบต์ และ หกกิกะไบต์ ความจุของตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ หน้าจอนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี ครอบทับด้วยกระจกโค้ง สองจุดห้า ดี และเป็นกระจกแบบ Gorilla Glass สาม กล้องหลังนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ใช้เลนส์ไซส์นะครับ มีโหมดการถ่ายภาพ Bokeh นะครับซึ่งจะเหมือนกับในรุ่น Nokia แปด นะครับ และมีรูรับแสง f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด พร้อมกับไฟแฟลชคู่นะครับ กล้องหน้าจะมาพร้อมกับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มีรูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มีระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ จะมาพร้อมคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ มีระบบการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ห้าจุดศูนย์ จี พี เอส ยู เอส บี Type C มีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ มี เอ็น เอฟ ซี และ สี่ จี แอล ที อี และยังรองรับระบบบันทึกเสียง โอ โซ Audio นะครับ เหมือนในรุ่น Nokia แปด ครับ แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ จะมีความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่ง Nougat และยังได้รับการยืนยันนะครับว่าจะได้อัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ Oreo อย่างแน่นอนนะครับ โดย Nokia เจ็ด นะครับ จะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนตุลาคม ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ โดยจะเริ่มจำหน่ายในประเทศจีนเป็นประเทศแรกนะครับ โดยสีของ Nokia เจ็ด นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง สีด้วยกันนะครับ ก็คือสี Gloss Black นะครับ ก็คือสีดำเงานะครับ แล้วก็สี Matte White นะครับ ในส่วนของราคา Nokia เจ็ด นะครับ รุ่น RAM สี่กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนในรุ่น RAM หกกิกะไบต์ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สวัสดีครับ